อะไร อ่า ไป กูว่าฝั่งเขามีเหวอบ้างแหละดูทรงแล้ว วับ <laughs> กูว่าฝั่งเขามีสะดุ
โตก็ดูไม่ออกว่าลำ
เขาลำผีเขาลำถูกป่ะพี่แบงค์
ไอ้เหี้ยตีกูข้ามกำแพงไอ้ข้ามไอ้บันไดเลื่อนได้ไงอาถาม
ก็ฟันตรงนู้นโดนตรงเนี้ย
ถูก
บัดนี้นะครับผมลูกได้ทำการ
แล้วผีเหี้ยอะไรไม่กลัวพระจตุคามที่คอกูอะกูห้อยองค์ใหญ่ขนาดนั้นอะไม่กลัวได้ไง
สู้นะครับลูกขอสู้แบบเต็มที่
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้ว
ใหญ่วันนี้ก็ต้องห้อยวัดแล้ว
นะครับผมเต็มที่เท่าที่ลูกสามารถทำได้
ใช่มันไม่ใช่แล้วน้องอย่างเงี้ย
นะครับ ถ้าวันนี้ลูกปล่อยเซิร์ฟเวอร์เขารอด4ไปได้ ลูกต้องขออภัยมานี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าลูกคนนี้เนี่ยสามารถพลิกชีวิตพลิกแผ่นดินได้ สามารถเก็บ4เซิร์ฟเวอร์ฝั่งตรงข้ามได้ ลูกจะขอถวาย สังฆทาน1ชิ้นนะครับผมให้กับเจ้าที่ด้วยเถิดนะครับผม สาธุ นะโมพุทธายะขอเจ้าจงสอยู่ข้าผู้นี้แต่เพียงผู้เดียวด้วยเถิด โอเคพี่ผมพร้อมแล้วนะ อ้าวได้ยินไหมนี่ อ้าวโอเคพี่เขาดึงมานะครับโอ้โห กำลังใจกูมาละ เฮ้ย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 วัดโซเวยเช โอเคพี่ นะผมขอบคุณพี่เฟิร์สนะครับผมหรือว่าพี่เกียร์โซไฟส์เอ้ยโซเฟิร์สนะครับผมเนาะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ล็อกเป้าหมาย เสียงเกมปรับเต็มนะ เราจะไม่มีต่อให้ใครแดงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ รอบแล้วเราก็เก็บ4มาแล้วทำไมรอบนี้เราเก็บ4ไม่ได้ ใช่ปะล่ะนะครับผมโอ้โห พอแล้วพี่ชัย เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ เชื่อผมถ้าพี่ไว้ใจผมอะ ไปต่อได้หมดอะ ของเนี้ย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับเอาง่ายเลยพี่ ของแบบเนี้ยอยู่นี่ อะไรวะหัวนมนะครับเอาหน้าตัวหนึ่งแล้ว ตัวอาจจะเดินช้าหนึ่งนะครับ โดนทีหนึ่ง ขอจริงจังนะจริงจังนะจริงจังนะจริงจังจริงจัง ขอจริงจังนะครับ อะไรอะไรอะไร กูว่าฝั่งเขามีเหวอบ้างแหละดูทรงละ วับ <laughs> กูว่าฝั่งเขามีสะดุ ไอ้ตัวนี้มีสนับมือสองครับ สนับเวลสองไหลศาสตร์ มึงสนับเวลสองโอ้โห ส่วนใหญ่พวกมีสนับเวลสองผมจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับตึง โดนหนึ่งที ออกซ้าย ราคา12 นาฬิกา เอาตัวเดิมนะเอาตัวเดิมนะเอาตัวเดิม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  นะครับ เวลาตีต้องตีให้ตายนะครับคุณผู้ชมครับ ไป ถ้าเดดบายสเต็ปนี้เจอมาแล้วนะ ดูหนึ่งที ดูหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฟังตามเสียงฟังตามเสียงโอ้โหฟังตามเสียง มีอยู่มีรอยเลือดอยู่ เจ็บครับตัวนี้เจ็บหนักครับตัวนี้เจ็บหนักทีเดียวทีเดียวล้มทีเดียวล้มทีเดียวล้ม โอ้โห ยังก่อนน้องมันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้น้อง มันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้ มันได้เวลาที่พี่โอมต้องไปทำไมยังรัก รอได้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 มันทีเดียวมันทีเดียวมันทีเดียว รอดมาฝั่งนี้ ยังก่อนน้องยังก่อนยังก่อน ยัง อย่าลุย ไปก่อนครับ มีคนสวดแทนมีคนสวดแทนมีคนสวดแทน สนับเวลหนึ่งเหรอสนับเวลหนึ่ง เดี๋ยวได้อุ้มเอ๋อโชว์ด้วย ไป งงละ มีงงกันบ้างล่ะฝั่งนู้น มีตาแดงกลับบ้างล่ะครับสตันผมทีนึงนะ เข้าตู้ อุ้ย ลงทำ มีสะดุ้งกันบ้างล่ะกูว่า ยังไง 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 โอ้ยเฮีย กูว่ามีสะดุ้งกันสักรอบนึงล่ะ น้องครับน้องครับข้างหลังอย่าพึ่งนะครับน้องตามคิวนะครับตามคิว นะ พี่ขออนุญาตตามคิวแล้วน้อง เอาขวา พี่ดูคนเซอร์ ไป ตกใจนะ ตาฝ้าตามัวไปหมดละ พังก่อนเช็คตู้ พี่ผมบอกว่าพี่ผมรอด4นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำพี่เราผิดหวังไม่ได้นะครับ อันนี้เขาสวดมนต์รอดไป1แล้วนะครับผม เอาง่ายถ้าพี่เราเก็บ4ถ้าพี่เรารอด4ไปแล้วอ่ะนะครับแล้วพี่เราชนะผมก็ดีใจแล้ว ถึงผมจะเล่นแล้วไม่เต็มที่ก็ตามอ่ะ แต่ถ้าพี่ผมชนะแล้วอ่ะเราก็ต้องทำให้เต็มที่เลย โอ้ยอีกทีนึง ฮะ วิ ดูช่วยที่พวกกูชูไว้ ตายอีกหนึ่งโอ้โหไอ้วาวมึงจะโหดกันไปไล่มักกะโรนี กูว่ามึงตึงไปน้องมักกะโรนีสีใส มักกะโรนีสีใส เฮ้ยว่าวอย่างตึงอ่ะ วิ สงสัยดูทรงแล้วพี่ ถึงแม้ว่า FiveM อ่ะพี่จะได้ช่วยแชมป์แล้วเนี่ย ผมว่าเกมนี้พี่ก็ต้องได้ช่วยแชมป์กันละ ตายสาม เอ้ายังไม่หมดอีก ไงล่ะ พวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูว่าจะต้องเป็นเต็งหนึ่งอ่ะนะครับวับ มึงพลาดแล้วกูมีเกาะ อุ้ยโดนผ่านได้เลย พี่โอกาสงี้อีกรอบนึงน้อง พี่ถามว่าน้องจะไปอีกไหนไกลแค่ไหน และเป็นทางด้านของเซเตอร์ซ่ามกสันทำการเก็บสี่ในสุดนะครับผม เอาง่ายพี่ผมต้องภูมิใจอะ อ่ะถ่ายรูปได้ครับผมถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนะครับผมนะยินดีครับยินดีครับนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปแล้วฮะอะไรครับมาเลย โอเคครับผมขอบคุณมากครับเอาสองคนเลยนะสองคนทีเดียวเลยนะมองกล้องครับมองกล้องหน้านะ ครับผมยินดีครับยินดีครับ3 2 1ครับผมขอบคุณครับ อะไรนะพี่ลายเซ็นเหรอ มีปากกาไหมเนี่ย เอาหมึกไปก่อนแล้วกันเนาะหมักฝรั่งเนาะ ครับพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับยินดีครับพี่ยินดีครับผมยังไงฝากติดตามมานอกคอกนาด้วยนะครับเนาะ ผู้ชมก็เช่นกันนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ เอ๊ะสัมภาษณ์พี่ชายหน่อยดีกว่า ไงพี่
ยอดไวเตอร์
นิดนึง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 
ไม่ของจริงว่ะ
พี่ผมทำมาเยอะไงถ้าพี่ผมชนะแล้วพี่ผมรอดสี่อะผมก็ต้องเก็บ
เฮียของจริงว่ะ
อะไรเสร็จแล้วเราออกก็เลยเราก็เลยเสร็จแล้วจบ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 แล้ว
สี่เหมือนกันน่ะ อ่ะ จบแล้วครับ
จบแล้วจบแล้วมันเป็นโชว์แมทไง
ละโหดไหมโหดไหมอ่ะโหดไหมอ่ะ
จบแล้วจบแล้ว โหดว่ะเฮีย
เก็บสี่เดี๋ยวนี้เวลาอันสั้นน่ะ
เอ้ยเคยเล่นเดดบายมาก่อนเหรอ
ถูก
ใช่เหรอคือแบบจูเขาจูกันอย่างนี้เหรอดูจังหวะแบบมันจูยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าอารมณ์มันคล้ายเดดบาย
เฮียโหดว่ะ
มันก็คือเดดบายเลยแหละมันไม่ต่างกันหรอก
ใช่พี่อารมณ์ประมาณนั้นแหละ แต่ว่า
ของจริง
แต่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะเก็บเร็วได้ขนาดนั้นอ่ะ ยังสะดุ้งตัวเองอยู่เลยนะ
ไม่งี้ใครชนะวัดกันที่อะไรอ่ะ
มันวัดกันที่ challenge เพื่อนใครฆ่าได้แปดรอบอะมันต้อง8รอบคือต้องให้เขาชุบมาหมดเลยแล้วก็ตีตายให้หมดอะ แต่ว่ามันทั้งคู่มันก็ไม่มีใครผ่าน challenge ทั้งคู่ไงต่อให้ไอ้สวดมนต์ได้ก็ไม่มีผลมาเขาว่า challenge มันคือต้องฆ่าแปดศพอะ
อ๋อ
แต่เราชนะสองนี่พี่ทั้งเรา
มัน
รอด
ต้องปล่อยเขาชุบอะเองต้องปล่อยเขาชุบอะต้องปล่อยเขาชุบ8คนไอ้แบบว่าคนละ2 ชีวิตหมดเลยอะ
ถวายสังฆทานด้วยพี่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถวายสังฆทาน
แต่เขาก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ตายก่อนเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าพี่โบ๊ทปล่อยกูตาย
ใช่
อ้าวไม่
ตั้งใจเพื่อให้เขาไม่ครบ
อ้าว
challenge ไง
ตั้งใจเหรอ
ชนะ ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ
ฝั่งเรารอดสี่ไม่เหรอฝั่งเราอ่ะ
เสมอตัวเสมอตัว เสมอตัว
อ้าวทำไมเสมอตัวฝั่งเรารอดไม่ใช่เหรอครับ
ต้องไปตีเปิดใหม่ปะวะ
มันต้องปิดทีมแบบไหนนะพี่ฝั่งเราเหรอรอดรอดรอดก็
ฝั่งเรารอดสี่ใช่ไหม
รอดก็แย่เลยเตอร์ไม่มีใครรอดสักคน
เอาแพ้เหรอ
ไม่มีใครรอดไม่มีใครรอดสักคนในชิบหาย รออะไรอ่ะ
<laughs> แต่ว่าก็คือ
ไปตีเปิดใหม่ก่อน
ไม่เสียหายพี่แพ้แต่วันนี้ผมก็เก็บได้
เอ้ยไปตีเปิดใหม่กันด้วยนะ
เออ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยละกันนะครับผู้ชมครับนะครับผมเพจบ้านนอกคอกนานะครับผมเนาะจะเป็นการสตรีมสไตล์คนเมืองพูดเรื่องเศร้าเล่าคำเพชรเก็บเพจรุ่งเช้าบริข้าวตอนเย็นมีกี่ภาษาไปไวไฟจริงๆนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากไปละกันนะครับผู้ชมครับนะ เราไปดูคนนี้เขาว่าไงบ้างผู้ชม ใน Facebook อะ